เห็นกระทงสวยๆก็บ่งบอกว่า เทศกาลลอยกระทงใกล้เข้ามาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรานำกระทงสวยๆ จากปากคลองตลาดมาให้ชมกันครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นกระทง ธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาตินะครับทำจากเปลือกข้าวโพด นี่ครับ อันนี้จะเป็นรูปพญานาค บนแท่น สวยมากเลยครับนี่ครับแท่นคล้ายๆกับบายศรีนะครับ จับจีบ ต่างๆคล้ายๆกับบายศรีมีนิ้วเนี่ยเป็นนิ้วของบายศรีนะครับ ทำจากเปลือกข้าวโพดนะครับสีเขียวๆเนี่ยเป็นเปลือกข้าวโพดย้อมสีนะครับ เปลือกข้าวโพดแห้งนะครับ ย้อมสี ตรงนี้ก็จะเป็น เทียนนะครับ มีเทียนจุด ทำสวยงามครับปานีตนี่ครับ งานฝีมือละเอียดนะครับทำฝ่าจะได้แต่ละอัน จับจีบแต่ละอันนี้ครับ อันนี้สีชมพูนะครับเนี่ยเราจะเห็นจีบต่างๆนะครับดูครับลายรอบวงนี้จะเป็นหักคอม้านะครับ ลายหักคอม้า อันนี้จะเป็น รูปหงส์นะครับ ด้านบนนะครับ รูปหงส์ ตั้งอยู่บนแท่นบายศรีเช่นกันนะครับ สวยงามครับดูครับ เป็น ลวดลายต่างๆดูนะครับทำปานีตมาก นี่ครับ จับจีบแต่ละอันสวยงามครับ เป็นฝีมือ มาจาก กลุ่มแม่บ้านนะครับ จากกำแพงเพชรนะครับทำมาส่งที่ตลาดปากคลองทุกปีครับ ปีนี้ก็ เป็นงานใหม่นะครับ ที่เห็นครั้งแรกในปากคลองตลาดนะครับ ก็เลยเอามาให้ชมกัน นี่ครับ ฝีมือละเอียดมากงานปานีต ทำจากเปลือกข้าวโพด ด้านล่างนี้ น่าจะเป็นเปลือกมะพร้าว เราเย็บให้กลมๆนี่ครับ ตรงสีชมพูตรงนี้ก็จะเป็นใบข้าวโพดนะครับ เปลือกข้าวโพดแห้งย้อมสีนะครับ เอามาให้ชมกันสวยงามครับปานีตมีรูปแบบต่างๆ เยอะมากครับ เมื่อปีที่แล้วนี้ถึงกับขาดตลาดเลยนะครับ ปีนี้ก็เลยมากันแต่เนิ่นๆเลย เราจะเอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ท่านชอบก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวจะเอามาทยอยให้ชมกันเรื่อยๆ จนฝ่าจะถึงลอยกระทง ท่านชมแล้วชอบก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ